หลายๆคนอาจจะมีเพื่อนที่อยู่เมืองไทย แต่พอมาอยู่ที่ต่างประเทศอาจจะไม่มีเพื่อนคนไทยเลยนะคะ หรือว่าอาจจะยังไม่มีเพื่อนต่างชาติเลยนะคะ ก็อาจจะมีความรู้สึกเหงานะคะ เพราะว่าสังคมที่ต่างประเทศนี้ก็ไม่เหมือนสังคมที่ประเทศไทยของเรา
มาลูกมา เย้ มาใครจะเอาอีกมาลูก มาลูกมา เอ้ย ลูกใหญ่มากๆค่ะ How big?
สวัสดีค่ะ พบกับ pramilive แม่บ้านไทยใน ยู เค นะคะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มานั่งพูดคุยทักทายกัน วันนี้ก็มาอัดคลิปที่ห้องนั่งเล่นนะคะเพื่อนๆ ค่ะ วันนี้นะคะที่ประเทศอังกฤษนะคะ อากาศก็เริ่มจะหนาวแล้วนะคะเพื่อนๆ วันนี้ตอนเช้าอุณหภูมิก็ลดลงมานะคะ ตอนนี้ก็ สิบสาม องศานะคะ ที่มีเช็คเมื่อเช้านี้นะคะ แล้วก็คิดว่าน่าจะหนาวแบบนี้ไปไปอีกนะคะ เพราะว่ามันน่าจะอาจจะเข้าช่วงฤดูหนาวแล้วนะคะเพื่อนๆ ค่ะ วันนี้นะคะมี่ก็มีเรื่องมาเล่าสู่กันฟังนะคะ มาแบ่งปันกันอีกนะคะ วันนี้มี่ก็จะมาพูดถึงเรื่อง เพื่อนคนแรกนะคะ ในต่างแดนของมี่เป็นใครนะคะ วันนี้มี่จะมาพูดคุยเรื่องนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ มีฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง pramilive แม่บ้านไทยใน ยู เค ด้วยนะคะ ค่ะ มีเชื่อว่านะคะ แม่มาดามที่มาอยู่ต่างประเทศใหม่ๆ มาดามมือใหม่อย่างมี่นะคะ หรือว่าอย่างเพื่อนๆพี่ๆหลายๆคน ก็อาจจะมีช่วงเวลาที่แบบแรกๆนะคะ อาจจะเหงานะคะ เหงาแล้วก็ซึมเศร้านะคะ เพราะว่าเราเองก็ไม่มีเพื่อนใช่ไหมคะ หลายๆคนอาจจะมีเพื่อนที่อยู่เมืองไทย แต่พอมาอยู่ที่ต่างประเทศอาจจะไม่มีเพื่อนคนไทยเลยนะคะ หรือว่าอาจจะยังไม่มีเพื่อนต่างชาติเลย นะคะ ก็อาจจะมีความรู้สึกเหงานะคะ เพราะว่าสังคมที่ต่างประเทศนี้ก็ไม่เหมือนสังคมที่ประเทศไทยของเรานะคะ ไม่มีสังคมเพื่อนข้างบ้านเหมือนที่ประเทศไทยนะคะ อย่างมี่มาอยู่ที่ต่างประเทศนะคะ ใหม่ๆมี่ก็มีความรู้สึกแบบ เอ๊ะ ทำไมไม่มีเพื่อนข้างบ้านเลยนะคะ ไม่มีแบบว่าเรารู้จักกับพี่ลุงป้าน้าอาข้างบ้านเหมือนที่อยู่ประเทศไทยนะคะ เพราะว่าคนที่ต่างประเทศนี้เขาก็อยู่ใครอยู่มันนะคะ เพื่อนๆ เขาก็อยู่เป็นส่วนตัวของเขาอยู่ใครอยู่มันไม่สุงสิงไม่วุ่นวาย เพื่อนบ้านกันและกันนะคะ เขาก็อยู่อยู่ของเขานะคะ ทีนี้แล้วเราเป็นคนไทยนะคะ สังคมวัฒนธรรมแบบว่าเราแบบ อ่าแบบว่าเรารู้จักแบบพี่ป้าน้าอาข้างบ้านนะ พอมาอยู่ที่ต่างประเทศเราก็รู้สึกแบบว่า เอ้ย ทำยังไงดีอะ มันแบบว่ามันเหมือนแบบอึดอัดไปหมดเลยนะคะ เพราะว่าอยู่แต่ในบ้านนะ ไม่ได้เดินออกไปข้างนอก อ่า แบบว่าไปทักทายเพื่อนบ้านบ้างนะคะ แต่พอมี่มาอยู่ได้สัก อ่า ระยะหนึ่งนะคะ มี่ก็มีความรู้สึกเหมือนคล้ายๆแบบเราก็ซึมซับนะคะ ซึมซับ ว่าเออคนที่อยู่คนที่นี่นะคะ เขาก็ไม่มีสังคมแบบว่าเพื่อนบ้านเหมือนที่
ส่วนเพื่อน
อ่าในต่างแดนคนแรกของมี่นะคะ มี่ก็คือสามีนั่นเองนะคะ สามีก็เป็นเพื่อนในต่างแดนคนแรกของมี่นะคะ แล้วก็เป็นเพื่อนที่ดีนะคะ ก็ปรึกษาได้ทุกเรื่องนะคะ เพราะว่ามี่ก็อยู่ที่บ้านนะคะ โดยเฉพาะมี่เองนะ ไม่ได้ไปทำงานนอกบ้าน มี่ก็ไม่มีเพื่อนนอกบ้านเลยนะคะ มี่ก็ไม่มีเพื่อนแบบว่าฝรั่งนะคะ แล้วก็ยิ่งเพื่อนคนไทยก็ยิ่งไม่มีเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าที่ต่างประเทศนี้มี่จะหาคนไทยแทบจะไม่มีเลยนะคะ แบบว่าเดินไปไปชนคนไทยนี่แทบจะยากมากๆเลย เพราะว่าที่ประเทศอังกฤษนะคะ โดยเฉพาะเมืองลอนดอนที่มี่อยู่ส่วนมากก็จะเจอส่วนมากก็จะเป็นพวก อ่า พวก อ่า เอเชียก็จะเป็น อ่า แขก อ่า อินเดียนะคะ เพื่อนๆอินเดียหรือไม่ก็เป็นคนจีนนะคะ ถ้าไป ถ้าไปแถวไชน่าทาวน์ก็จะเจอพวกคนจีนนะคะ คนอินเดีย คนจีน หรือไม่ก็เป็นพวกแขกเซาท์ซูดานอะไรประเภทนี้นะคะ โปแลนด์พวกนี้นะคะ จะไม่ค่อยมีคนไทยนะคะ แถวที่มี่อยู่เนาะ ถ้าสมมุติว่ามี่ไปไปไปเจอคนที่แบบหน้าเหมือนเอเชีย แล้วก็มี่จะไปทักทายเขาเป็นภาษาไทย เขากลับไม่ใช่คนไทยนะคะ เพื่อนๆเขาก็เป็นคนฟิลิปปินส์ไปอย่างนั้นนะคะ มี่ก็เลยตั้งแต่ที่มี่มานะ มี่ยังไม่เคยเห็นคนไทย มี่เห็นอยู่นะ เออ มี มี มีเห็นอยู่ครั้งหนึ่งคือ อ่า มี่ไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ คนขายของเขาเป็นคนไทยนะคะ เพื่อนๆ นั่นแหละค่ะที่เป็นคนไทย ส่วนเพื่อนที่มี่รู้จักก็ไม่มีเป็นคนไทยเลยนะคะ ก็จะเป็นเพื่อน อ่า ต่างชาติก็เป็นสามีเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็จะมีเพื่อนที่แบบว่าพอจะรู้จักทางออนไลน์นะคะ เพื่อน เพื่อนๆพี่ๆที่ทำ YouTube ด้วยกันนะคะ ที่เขาเป็นคนอังกฤษแล้วก็อาศัยเป็นคนไทยอาศัยอยู่ที่อังกฤษนี่ก็ ได้รู้จักทางโซเชียลมีเดียอันนี้ก็เรียกว่าเพื่อนได้เหมือนกันนะคะเพื่อนๆแต่ว่าถ้าเพื่อนแบบว่าไปเฮฮาข้างนอกไปสังสรรค์ไปเห็นหน้าแบบเห็นหน้า ตัวเป็นๆอย่างนี้ก็ไม่มีนะคะแล้วก็ เนี่ยค่ะก็คือมี่ก็จะมาเล่าให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้ฟังนะคะว่าชีวิตของมี่ในต่างแดนนะคะเพื่อนของมี่ในต่างแดนคนแรกของมี่ก็คือสามีนั่นเองนะคะตอนนี้ก็ยังไม่มีเพื่อนฝรั่งนะคะเพราะว่ามี่เองเป็นคนไทยเนาะถ้าถ้าจะให้ฝรั่งแบบเขามาคบเราเป็นเพื่อนมี่ก็คิดว่าคงจะไม่ใช่แนวหรือเปล่าเพราะว่าฝรั่งที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกันเขาน่าที่จะแบบว่า เขาก็เป็นวัยทำงานเนาะเขาก็ทำงานของเขาก็มีนะคะเพื่อนๆมีแบบว่าลูกค้ามาพักที่ที่ห้องพักก็เคยมีแบบว่าให้เขามาทานอาหารที่บ้านนะคะมี่ก็ทำอาหารให้ให้กับพวกเขาทานนะคะแต่ว่าถ้าจะให้เป็นเพื่อนกันแบบว่าคุยกันเหมือนเพื่อนที่เราที่เรามีอยู่ที่เมืองไทยก็คงไม่ใช่แบบนั้นไม่ใช่แนวของมี่นะคะเพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่มาอยู่ต่างแดนนะคะก็อาจจะมีความรู้สึกเหมือนๆกันกับมี่นะคะแล้วก็อาจจะได้อาจจะมีเพื่อนคนแรกนะคะเพื่อนที่ดี
เชื่อว่านั่นเอง
เช่นเดียวกับมี่เหมือนกันนะคะมีเพื่อนคนแรกในต่างแดนก็น่าจะเป็นสามีภรรยานะคะเพื่อนๆค่ะไม่มีอะไรแล้วนะคะวันนี้มี่ก็มาพูดคุยทักทายกันแค่นี้นะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมแล้วก็ปามี่ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องปามี่ไลฟ์แม่บ้านไทยใน ยู เค ด้วยนะคะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย